สูตรนี้ง่ายดีค่ะ ง่ายมากๆเลย สนุกด้วยค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับลูกชิ้นหมู สูตรไม่ใส่ผงฟู ไม่ต้องเอาไปปั่นให้เสียเวลาด้วยนะคะ เป็นลูกชิ้นหมูแบบว่าเนื้อแน่นๆ ทำเองง่ายๆนะคะ สูตรนี้นะคะเจ๊ปานบอกเลยว่าทำกินอร่อยมากๆ ทำขายก็ได้นะคะ เนื้อข้างในก็แบบโอ้โห เนื้อเด้งๆเลยค่ะ ขั้นตอนแสนง่าย เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ เรามาเตรียมในส่วนของวัตถุดิบก่อนนะคะ เจ๊ปานก็จะใช้หมูสับติดมันแบบนี้ค่ะ หมูบะช่อ หมูทำแกงจืดนะคะ ใส่ลงไปในโถปรุงเลย และสิ่งที่ขาดไม่ได้คือสามเกลอ ประกอบไปด้วยกระเทียมรากผักชี แล้วก็พริกไทย นำไปตำให้ละเอียดแบบนี้นะคะ ปรุงรสด้วยเกลือ ผงปรุงรส ผงรสดีอะไรพวกนี้นะคะ น้ำตาลทรายเล็กน้อย และสิ่งนี้ค่ะ เบกกิ้งโซดา เพิ่มความนุ่มฟู ความเด้งให้กับตัวลูกชิ้นนะคะ และสุดท้ายค่ะ แป้งมันสำปะหลัง ถ้าไม่มีใส่แป้งข้าวโพดได้เช่นกันนะคะ นำทั้งหมดมาคลุกเคล้าให้เข้าเนื้อเข้ารสกันเลย สูตรนี้เหมาะกับคนที่ไม่มีเครื่องบดหรือเครื่องปั่นนะคะ เราใช้วิธีนี้ง่ายๆ แล้วก็ไม่ต้องใส่ผงฟูด้วยค่ะ ใช้ช้อนคนนวดจนเครื่องปรุงเนี่ย เอ่อ เข้าเนื้อแบบนี้นะคะ แล้วก็เนื้อตัวลูกชิ้นเนี่ยเขาเนียนเสมอกันแบบนี้ก็เป็นใช้ได้แล้วค่ะ แล้วนำแป้งลูกชิ้นหมูที่ได้นะคะ มาแรปแบบเจ๊ปาน หรือว่าหากล่องใส่มีฝาปิดก็ได้ค่ะ แล้วนำแป้งลูกชิ้นที่ได้นะคะ มาแช่อยู่ในตู้เย็นช่องฟรีซประมาณสักสองชั่วโมงค่ะ ผ่านมาสองชั่วโมงแล้วนะคะ ตอนนี้ตัวแป้งลูกชิ้นของเจ๊ปานก็โอ้โห พร้อมที่จะเอามาทำลูกชิ้นแล้วค่ะ เจ๊ปานจะใช้กระทะก้นลึกแบบนี้นะคะ ใส่น้ำสะอาด แล้วเปิดแก๊สไฟแรงสุดเลยค่ะ นำกระทะลงตั้งนะคะ หาฝาปิด รอให้น้ำเดือดก่อนค่ะ เมื่อน้ำเดือดแล้วนะคะ ปรับแก๊สเป็นไฟอ่อนๆนะคะ เวลาต้มลูกชิ้นเนี่ยจะได้ไม่แตกไม่เละ จากนั้นเจ๊ปานจะใช้ช้อนสองคันแบบนี้นะคะ จุ่มลงไปในน้ำร้อน แล้วค่อยๆคลึงลูกชิ้นนะคะ โดยใช้ช้อนสองช้อนเนี่ยประกบไปมาจนกว่าจะเป็นก้อนกลมค่ะ สูตรนี้นะคะเราจะได้ไม่ต้องมือเลอะด้วยค่ะเพื่อนๆ เป็นวิธีง่ายๆบ้านๆแล้วก็สะดวกดีค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ เราไม่ได้ทำขายทำกิน ก็กลมอาจจะไม่กลมดิก เราก็ทำเอาไว้กินนะคะ ก็ตามสะดวกเลยค่ะ หรือเพื่อนๆจะปั้นให้เป็นก้อนกลมก็ได้ เสร็จแล้วก็เอามาต้มในน้ำเลยค่ะ ง่ายมากๆเลย สนุกด้วยค่ะเพื่อนๆ แป๊บเดียวก็ได้ลูกชิ้น โอ้โห กลมดิกน่ากินมากเลยค่ะ เจ๊ปานใช้ไฟเปิดแก๊สอ่อนเลยนะคะ เพราะว่าอยากให้เขาสุกทั่วข้างในแล้วก็ไม่ทำให้เนื้อเขาแตกยุ่ยข้างในด้วยค่ะ ลูกไหนที่เขาสุกแล้วเนี่ย เขาก็จะลอยขึ้นมานะคะ เราก็ตักขึ้นได้เลย ลอยขึ้นมาเหนือน้ำแบบนี้ ก็สุกแล้วค่ะ นำลูกที่สุกแล้วมาแช่น้ำนะคะ น้ำสะอาด น้ำกินนะคะ เราจะได้ทำให้เขาเนี่ย เอ่อ เซ็ตตัวไว แล้วก็คลายร้อนด้วยค่ะ สูตรนี้ง่ายดีค่ะ แล้วก็น่ากินมากๆเลย เพื่อนๆทำกินหรือว่าถ้าอร่อยเนี่ยทำขายได้เลยนะคะ สูตรนี้เน้นเนื้อหมูล้วนๆ แล้วเราก็ไม่ต้องเอาไปปั่นให้เสียเวลาด้วยค่ะ ทำง่ายมากๆด้วย เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ลูกชิ้นหมูสูตรทำเอง เราก็เอาไปปิ้งย่างหรือว่าจะเอาไปทำก๋วยเตี๋ยวนะคะ ใส่ได้ทุกเมนูค่ะ หรือว่าลวกจิ้มก็ได้ เจ๊ปานจะผ่าเนื้อในให้ดูนะคะ โอ้โห เนื้อแน่นหนึบเลยอะ นี่ น่ากินมากเลยค่ะ นี่จะเอาไปปิ้งย่างก็อร่อย หรือว่ากินแบบนี้ก็อร่อยนะคะ แบบลวกจิ้มสุกแล้ว เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อื้อหือ หอมอร่อยมาก ทำเองง่ายด้วยค่ะเพื่อนๆ อร่อยคำเดียวไม่พอเลยค่ะ ติดใจเลยค่ะเพื่อนๆ อร่อยมาก ไว้เจ๊ปานจะใส่รายละเอียดเป็นสูตรให้ดูในคอมเมนต์แล้วก็ในคลิปนะคะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ